สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆอีกแล้วนะครับ คันนี้สภาพดีเลยนะครับ สวยงามสไตล์ VIP กันเลยทีเดียวครับ เป็น NISAN SUNNY NEO ปี 2004 นะครับ คันนี้เป็นโฉมท้ายแตงโมแล้วนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ราคาก็สามารถต่อรองกับเจ้าของได้ด้วยนะครับ คันนี้ภาษี 65 นะครับ กันยา 65 ภาษีไม่ขาดครับ เล่มเอกสารชุดโอนมีให้ครบนะครับ สามารถเติมน้ำมัน 9195 E20 ได้ด้วยนะครับ ประหยัดด้วยนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 180,000 เท่านั้นเองนะครับ ไมล์แท้นะครับ มี ABS Airbag ครบๆครับ ดิสเบรก4ล้อเลยนะครับ ดิสเบรกทั้งหน้าหลังเลย มีกุญแจรีโมท ประตูเซ็นทรัลล็อก ภายในสะอาดสะอ้านนะครับ เบาะหนังเดิมโรงงาน ไม่มีแตกนะครับ ตอนนี้ก็รีวิวดูสีรอบๆตัวรถกันก่อนนะครับ เป็นโฉมท้ายแตงโมนะครับ สวยหรูดูดีเลยนะครับ VIP เครื่อง QG 1800 cc นะครับ สมบูรณ์ เดินเรียบไม่สั่นนะครับ น้ำไม่ดัน ควันไม่ไหล ความร้อนปกติครับ เกียร์ออโต้ เปลี่ยนง่ายไม่กระตุกนะครับ เข้าครบทุกเกียร์ ช่วงล่างดีเลี้ยวสุดไม่ดัง แอร์เย็นตัดต่อปกตินะครับ กระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บานขึ้นลงครบๆนะครับ พวงมาลัยมีแอร์แบ็กให้ด้วยนะครับ เบาะหนังเดิมโรงงานสวยงามครับ ยางอะไหล่แม่แรงมีครบๆ คันนี้ราคาอยู่ที่ 85,000 บาทเท่านั้นนะครับ หลังคาเรียบๆไม่มีชนหนักนะครับ เมื่อกี้ สีสันงามๆภายใน VIP นะครับ เบาะหนังสีครีมตัดกับแผงลายไม้นะครับ มีที่วางแก้วด้วยครับ เบาะหลัง ไมล์อยู่ที่ 180,000 เท่านั้นนะครับ ไมล์แท้ครับ รถใช้งานน้อย สภาพสวยเลยทีเดียวนะครับคันนี้ รีวิวดูกันเรื่อยๆนะครับ ภายในสวยครับ ไฟติดครบทุกจุดครับ มีไฟอ่านหนังสือทั้งคนขับทั้งของผู้โดยสารนะครับ กระจกสองหน้าก็มีไฟให้นะครับ เกียร์ออโต้ แผงลายไม้นะครับ สวยงามสไตล์ VIP เลยทีเดียว ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามโดยตรงตามเบอร์โทรในคลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือจะเปิดดูรายละเอียดใต้คลิปก็ได้นะครับ เผื่อท่านใดฟังไม่ทันก็คลิกที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ